สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมคลิปนี้ก็จะเป็นคู่มือเซอร์ของนักจิตวิทยาหรือว่าเอดาสุดสวยของเรานั่นเองนะครับผมจากที่ผมทำ EP กันก่อนนะครับก็จะเป็นสายช่วยแล้วก็สายจุกไปแล้วนะเพราะฉะนั้นคลิปนี้ก็จะเป็นของสาย support นั่นเองครับผมเพราะว่าเป้าหมายของผมในตอนนี้คือการทำคู่มือเซอร์ให้ครบ4ตำแหน่งนั่นเองนะแต่ก่อนที่จะไปเริ่ม EP ของเอดาเนี่ยผมอยากให้ทุกคนจำรูปและชื่อเรียกของสิ่งเหล่านี้เอาไว้นะครับด้วยความที่เอดาเนี่ยมีสกิลเกี่ยวกับการฮิวเลือดเพื่อนนะเพราะงั้นไอคอนเหล่านี้เนี่ยก็จะเป็นตัวบ่งบอกว่าตอนนี้เพื่อนเจ็บเท่าไหร่อยู่นะครับเอาเป็นว่าใครที่งงว่าผมพูดในคลิป 25 75 อะไรเนี่ยก็ย้อนมาดูตรงนี้ได้นะครับเอาง่ายๆเลยก็คือเวลาเราโดนฮันตีจนเจ็บเนี่ยปกติเราก็จะเจ็บเป็นสีเหลืองตรงกลางซึ่งเราก็จะเรียกว่าเจ็บ 50 นะแบบนี้ส่วนถ้ามันมีสีเหลืองตรงจุดอื่นเนี่ยเราก็จะมีชื่อเรียกอีกแบบนะครับอย่างด้านซ้ายเนี่ยที่มีสีเหลืองใต้เส้นสีแดงที่ผมขีดไว้เนี่ยเราก็จะเรียกว่าเจ็บ 25 นะครับส่วนด้านขวาที่มีสีเหลืองบนเส้นสีแดงเนี่ยอันนี้เราก็จะเรียกว่าเจ็บ 75 นะครับโดยการเจ็บ 25 และ 75 เนี่ยส่วนใหญ่ก็จะมาจากสกิลของ Hunter ที่มีสกิลทำ damage 25 นะจริงๆสัญลักษณ์มันจะมีเยอะกว่านี้นะครับแต่เอาเป็นว่าหลักๆที่ควรจะทราบเนี่ยก็มีประมาณนี้นะ เอดานะครับนางจะเป็นตัวละครสาย support เพื่อนแบบแท้ๆเลยนะโดยจุดเด่นก็คือการ heal เพื่อนระยะไกลนั่นเองสกิลก็ไม่ซับซ้อนใช้งานง่ายแต่กลับมีประสิทธิภาพสุดๆในการช่วยเหลือเพื่อนร่วมทีมนะครับแถมหากเอดาโดนไล่เนี่ยนางก็ยังสามารถถ่วงเวลา Hunter ได้พอสมควรเลยนะเรียกได้ว่าเป็นตัวละครที่เหมาะสำหรับผู้เล่นใหม่สุดๆไปเลย ก่อนที่จะไปดูไอเทมของเอดาเนี่ยเอดาเขาจะมีสกิลติดตัวอยู่นะครับซึ่งทุกคนจะเห็นว่าจะเป็นครึ่งวงกลมอยู่ที่ไอคอนของเขานะและผมจะขอเรียกมันว่าเลือดสำรองนะครับโดยเมื่อเอดาโดนฮันตีเนี่ยเลือดสำรองก็จะทำการฮิวเอดาไปทันทีเลยนะครับโดยเมื่อฮิวเสร็จเนี่ยเอดาก็จะเสียเลือดสำรองไปเลยนะแต่เอดาก็จะไม่เจ็บ 50 นะครับ มันเลยทำให้ Hunter ที่ไม่มีสกิลทำ damage 25 เนี่ย กว่าเขาจะตีเอดาล้มเนี่ย เขาจำเป็นที่จะต้องตีทั้งหมด 3 รอบแน่ๆนะครับ ถือว่าเป็นสกิลติดตัวที่ดีสุดๆไปเลย แต่ถึงอย่างนั้นถ้าหากโดน damage 25 จากสกิลของ Hunter เนี่ย เลือดสำรองของเราก็ลดเหมือนกันนะ เพราะฉะนั้นเอดาก็จะไม่ค่อยชอบพวก Hunter ที่มีสกิลทำ damage 25 เท่าไหร่นะครับ เพราะอาจจะไม่จำเป็นที่จะต้องตีถึง 3 แผลนั่นเองครับผม และหากสมมุติว่ามีเกมหนึ่งที่เราพลาด Terror Shock ช่วงต้นเกมนะครับ แต่ว่าเรามีเพื่อนที่ไม่มี Tide ย้ำว่าไม่มี perk Tide นะครับ มาช่วยเราออกจากเก้าอี้เนี่ย เลือดสำรองของเราก็ยังคง heal เราต่อไปนะครับทำให้ถึงแม้ว่าเราจะออกจากเก้าอี้แล้วเนี่ย Hunter จำเป็นที่จะต้องตีเราถึง 2 รอบนะครับ เราถึงจะล้มไปอีกรอบ แต่ถ้าเพื่อนที่มาช่วยเราเนี่ยดันมี Tide ขึ้นมา เลือดสำรองของเราก็จะไม่ heal เราต่อนะครับต้องรอให้ perk Tide หมดก่อนเลือดสำรองถึงจะเริ่ม heal เรานะครับ เพราะฉะนั้นเอาแค่สกิลติดตัวของเอดาเนี่ยก็จะเห็นว่ามันดีมากๆแล้วนะครับ เหมาะสำหรับคนที่ยังจุกไม่แข็งหรือว่าคนที่เพิ่งหัดเล่นเกมนี้นะครับ แถมยังสามารถเอาไป combo กับไอเทมของนางเองก็ได้เหมือนกันนะงั้นเรามาดูไอเทมของนางกันเลยนะครับ ซึ่งก็คือนกหวีดนั่นเองนะ เวลาใช้เนี่ยก็แค่กดเลือกหาเพื่อนร่วมทีมที่กำลังเจ็บอยู่ เอดาก็จะทำการเป่าไปหาเขานะครับ จากนั้นเขาก็จะสามารถเลือกได้ว่าจะรับฮิลหรือว่าไม่รับฮิลนะ ถ้ารับเนี่ยก็กดปุ่มด้านซ้ายที่มีสีเหลืองมุนๆอยู่นะครับ พอผ่านไป 7 วิเนี่ยเพื่อนคนนั้นก็จะได้รับการฮิลนะ แต่ก็แลกมากับเลือดของเอดา50 นะครับ แต่ก็ที่บอกไปนะครับ เมื่อเอดาเจ็บเนี่ย ถ้ายังมีเลือดสำรอง เลือดสำรองก็จะฮิวให้นะ โดยในขณะที่ใช้ไอเทมอยู่เนี่ย ทั้งเอดาและก็เพื่อนร่วมทีมที่เอดาฮิวอยู่จะขยับตัวไม่ได้นะครับ เพราะฉะนั้นควรหาที่กำบังดีๆก่อนจะใช้ไอเทมหรือว่าก่อนที่จะรับฮิวของเอดานะครับ อีกอย่างที่ควรจะรู้เนี่ยก็คือถึงเพื่อนร่วมทีมของเราจะเจ็บ 25 แล้วใช้ไอเทมของเราไปเนี่ย เราก็ยังจะคงเสียเลือด 50 เหมือนเดิมนะครับ และตัวละครพิเศษที่ไม่สามารถฮิวได้ด้วยวิธีธรรมดาอย่างนักเชิดหุ่นเนี่ย เอดาก็ยังใช้ไอเทมของเขาเพื่อฮิวนักเชิดหุ่นได้เหมือนเดิมเลยนะ แถมถึงแม้ว่านักเชิดหุ่นจะมี debuff ในการฮิวช้าเนี่ย แต่การใช้ไอเทมเอดาในการฮิวก็ยังใช้ 7 วิเหมือนเดิมเลยนะครับ และทุกๆ ครั้งที่ใช้การฮิวจากไอเทมเนี่ย เอดาก็จะได้รับการรักษาจากเพื่อนนานขึ้น 10%ต่อครั้งเลยนะ สูงสุดเนี่ยอยู่ที่ 50% นะครับ แต่เอาจริงๆในเกมจริงเนี่ยแค่ 3 ครั้งก็หรูมากแล้วนะอ้อแล้วก็อีกอย่างคือนกหวีดของเอดาเนี่ยไม่สามารถแทนที่ได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นไอเทมจากการเปิดกล่องหรือว่าซื้อของจาก 8v2 เนี่ยก็เอามาแทนนกหวีดไม่ได้นะ แต่ก็แลกมากับที่เราจะใช้มันได้เรื่อยๆ จนกว่าเราจะล้มนะครับ ทีนี้ทุกคนก็พอจะเห็นแล้วนะครับว่าสกิลของเอดาส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นการใช้เลือดของตัวเองในการ heal sup เพื่อนร่วมทีมนะ แต่กลับไม่มีสกิลที่ไว้ใช้หนีเลยนะครับ ดังนั้นเกมก็เลยสร้างคู่ของเขามาเพื่อเอามากลบจุดด้อยตรงนี้นั่นเองครับผม โดยมันจะเป็นสกิลพิเศษที่สามารถใช้ได้ก็ต่อเมื่อในทีมมีเอดาและเอมิลอยู่ด้วยกันนั่นเองครับ และทั้งสองคนก็มาอยู่ใกล้ๆกันในระยะสกิล เมื่อเรากดฝั่งเอดาไปเนี่ย เอดาก็จะทำการพุ่งไปหาเอมิลแบบนี้เลยนะครับ แน่นอนว่าฝั่งเอมิลก็กดสกิลเพื่อเข้ามาหาเอดาได้เหมือนกันนะ เป็นสกิลคู่กัน แถมยังสามารถเอาไป combo กับสลิงของเอมิลได้อีกนะ ก็ทำให้การพุ่งเนี่ยไกลขึ้นมากเลยนะครับ แต่ก็ต้องระวังระหว่างการใช้สกิลไม่ให้เอดาไปติดสิ่งกีดขวาง หรือว่าไม่ให้เอมิลเนี่ยใช้ hook เพื่อยิงแล้วไปไกลเกินหลุดระยะสกิลนะ เพราะไม่งั้นเอดาก็จะหยุดพุ่งทันทีเลยนะครับ โดยรวมก็ถือว่าเป็นสกิลที่ดีนะ ก็ช่วยให้เอดาเนี่ยมีสกิลเอาตัวรอดมากขึ้น แต่ก็มีข้อจำกัดก็คือนั่นแหละก็ต้องมีเอมิลอยู่ในทีม แต่อันนี้ถ้าใครมีตี้ประจำเนี่ยก็อาจจะไม่ค่อยมีปัญหาในเรื่องนี้นะ อย่างแรกคือตอนเริ่มเกมมาเนี่ยเราควรจะ save ตัวเองให้มากๆเลยนะครับ อย่างเกมนี้นะครับบอร์ดเคาะไม้เท้านะและผมก็รู้ว่าฮันเนี่ยกำลังจะเดินมาหาผมนะครับ ผมก็เลยรีบวิ่งออกมาจากเครื่องทันทีนะเพราะไม่งั้นแล้วก็โดนไล่แน่ๆนะ ก็จำไว้เสมอนะครับ สิ่งที่ทำให้เอดากลายเป็น support ที่ดีเนี่ยไม่ใช่การจุกนะครับ แต่เป็นการที่สามารถซับ heal เพื่อนร่วมทีมได้ในระยะไกลนั่นเอง เพราะฉะนั้นเราควรจะเก็บเลือดของเราเอาไว้ซับเพื่อนมากกว่าเอาไปจุกนะครับ ตรงนี้เนี่ยสำคัญมากๆเลยนะดังนั้นถ้าเรารู้ตัวว่าเราเกิดจุดที่ไม่ปลอดภัยอย่างกลาง map เนี่ยให้เรารีบออกมาจากตรงนั้นทันทีเลยนะครับ ไม่ต้องไปถอดรหัสนะ รอให้ฮันเนี่ยไล่คนอื่นก่อน จากนั้นถึงค่อยเข้าเครื่องก็ได้นะครับ อีกข้อหนึ่งก็คือแล้วถ้าเพื่อนเราเจ็บ 75 และเราอยากฮิวเพื่อนจริงๆเนี่ย อย่างแรกเลยคือให้เราฮิวเพื่อนแบบปกติก่อนนะครับ จากนั้นค่อยใช้ไอเทมเป่าซ้ำไปนะ เพื่อนก็จะหายเจ็บไปหมดเลยนะครับ ส่วนที่เหลือเนี่ยก็จะเป็นการฮิวตามสถานการณ์เกมนะครับ อย่างถ้าตัวช่วยไปช่วยเพื่อนเสร็จแล้วเนี่ย เราก็เป่าเพื่อฮิวตัวช่วยนะครับ หรือถ้านึกอะไรไม่ออกจริงๆแล้วเนี่ย ก็พยายามฮิวเพื่อนเราที่ไม่โดนไล่เนี่ยให้เลือดเต็มทุกคนนะ พอฮิวเพื่อนเสร็จแล้วเนี่ยเราก็ไปถอดรหัสต่อ แค่นี้เราก็จะทำหน้าที่ในฐานะ support ที่ดีได้แล้วนะครับ มาดูสถานการณ์จริงกันบ้างนะครับ อันนี้ก็เป็นต้นเรือนะครับ ก็พยายามจะไปช่วยเพื่อนที่นั่งเก้าอี้อยู่นะ แล้วก็ต้นเรือก็โดนตีไปทีหนึ่งนะครับ ส่วนผมก็ถอดรหัสอยู่ข้างๆนะ แต่พอ perk Tide Turner ของต้นเรือหมดเนี่ย ผมก็ทำการเป่าฮิวต้นเรือทันทีเลยนะครับ เพราะว่าตอนที่มี perk Tide Turner อยู่เนี่ย เรายังไม่สามารถเป่าฮิวเพื่อนได้นะ พอฮิวเสร็จแล้วเนี่ย ก็อย่างที่บอกให้เราถอดรหัสต่อเลยนะ ส่วนต้นเรือที่เราฮิวไปเนี่ย เขาก็จะสามารถเข้าไปช่วยเหลือเพื่อนอีกรอบหนึ่งได้นะ อันนี้ก็จะเป็นวิธีการใช้งานฮิวของเอดาแบบทั่วไปเลยนะครับ อันนี้ก็เจอกับ Undead นะครับ แล้วนอตันเนี่ยใกล้ที่จะลุกเองได้แล้วนะ พอเขาลุกเสร็จเนี่ยเขาก็ส่งสัญญาณมาช่วยฉันหน่อยสิ ซึ่งมันแปลว่าอยากให้เอดาเนี่ยมาช่วยฮิวเขานะครับ และเราก็สามารถทำการฮิวเขาได้เลยนะ ถึงแม้ว่าเราจะเสียเลือดไป 50 แล้วเลือดเราไม่เต็มเนี่ย แต่นอตันที่โดนฮันไล่เขาก็จะสามารถถ่วงเวลาได้นานขึ้นนะ ส่วนเกมนี้ฮันได้ทำการพังและโซนเครื่องสุดท้ายเอาไว้นะ ผมก็เลยรีบวิ่งออกมาแล้วเปิดเครื่องใหม่ที่อยู่ห่างจาก Hunter นะครับ พอถอดรหัสได้สักพักเนี่ยผมก็เห็นว่าเพื่อนเราสองคนที่อยู่ใกล้ฮันเนี่ยเจ็บทั้งคู่เลยนะ ผมก็เลยทำการเป่าฮิลอีกคนหนึ่งที่ไม่ได้โดนฮันไล่เนี่ยเพื่อให้เขาหายเจ็บนะครับ จากนั้นพอ forward ล้มเนี่ยบุรุษไปรษณีย์ที่ผมฮิลไว้เมื่อกี้เนี่ยก็จะสามารถ stand by เพื่อไปช่วย forward ได้นะ อันนี้ก็จะเป็นแพทริเซียที่พยายามจะไป stun ฮันเพื่อช่วยสาวน้อยนะครับ แต่พอผ่านไปสักพักเนี่ยแพทเขาก็โดนฮันตีนะพอเห็นอย่างนั้นเนี่ยผมก็ทำการฮิลแพททันทีเลยนะครับ เพราะว่าเลือดสำรองของเราเนี่ยยังไม่ได้ใช้เลยนะ พอฮิลเสร็จเนี่ยแพทเขาก็จะสามารถไปซับเพื่อนหรือไป stun ฮันต่อได้นะครับ จนสุดท้ายเนี่ยสาวน้อยก็หลุดออกมาได้นะ และเราก็ไปฮิลสาวน้อยนะครับ อันสุดท้ายเราจะรับบทเป็นตัวช่วยไปช่วยเพื่อนนะครับ และต่อเดี๋ยวทุกคนจะได้เห็นนะครับถึงศักยภาพของเลือดสำรองของเอดานะ เปิดมาก็โดนแอนตีไปหนึ่งแผลนะครับ จากนั้นแอนก็ stun เราต่อนะ แล้วก็ทำการตีเราซ้ำไปนะครับ แต่เราก็ยังไม่ล้มนะ เพราะมีเลือดสำรองแล้วก็ช่วยเพื่อนไปได้นะครับ แต่แอนก็เปลี่ยนเป้าหมายมาเอาเราแทนนะครับ แล้วก็ตีเรา Terror Shock ไปนะ แต่ตรงนี้เนี่ยเลือดของเรายังอยู่นะครับ พอหมอที่ไม่มีไทมาช่วยเราเนี่ยเราก็กลับมาเลือดเต็มเลยนะครับ จะเห็นได้ว่าถึงโดนฮันตีหลังนั่งเก้าอี้ไปอีกรอบเนี่ยเราก็ไม่ล้มนะ จนสุดท้ายกว่าแอนจะเอาเราล้มเนี่ยต้องตีไปทั้งหมด 4 รอบเลยนะครับ จนถึงตอนนั้นเนี่ยเครื่องก็พร้อมจุดไปแล้วนะ ถึงผมจะบอกว่าอย่าพยายามให้โดนฮันไล่เนี่ย แต่บางตาโชคชะตาเขาก็เล่นตลกกับเราส่งเรามาเกิดกลาง map แบบนี้เลยนะ อย่างแรกก็พยายามดูก่อนนะครับว่า Hunter จะมาจากทางขวาหรือทางซ้ายนะ สรุปก็คือทางขวานั่นเองนะครับ ผมก็เลยพยายามวิ่งขึ้นบ้านตรงนี้นะครับ แต่ดูเหมือนว่าจะมีคนถอดรหัสอยู่นะครับ ผมก็เลยจำเป็นที่จะต้องลงบันไดตรงนั้นไปนะ แล้วก็วัดดวงเอาว่าฮันจะไล่ใครระหว่างคนปั่นกับผมนะ ซึ่งแน่นอนอยู่แล้วนะถ้าฮันไล่กันจิเนี่ยก็ไม่มีคลิปนี้ออกมานะครับ ตรงนี้ก็เปิดมาก็พับไม้ไปก่อนนะครับ เพื่อจะเอา sprint นะ แล้วก็ sprint หลบหนวดหมึกไปได้นะครับ ถ้าเมื่อกี้ไม่มี sprint เนี่ยบอกเลยว่าเราเสีย1แผลไปแล้วนะ ฝั่งฮันเขาก็ไม่น้อยหน้านะครับ ก็ทำการเปิด skill หมากัดออกมาเลยนะครับ กัดผมนะ ก็พยายามตั้งสติและพยายามพับไม้หรือว่าข้ามหน้าต่างตอนวินาทีที่ 15 หรือว่า 10 นะครับ แต่อันนี้ผมรีบข้ามไปหน่อยนะครับ ก็เลยข้ามไปแล้วโดนหนวดหมึกเลยนะ แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับ1แผลแรกกับ skill Hunter เนี่ยก็ถือว่าคุ้มอยู่นะ พอเขาพับไม้เนี่ยเราก็ฉีกออกจากจุดจุกตรงนี้เลยนะครับ อีกอย่างตอนนี้ cooldown ของ sprint ไม้ผมเนี่ยใกล้กลับมาแล้วนะ ก็พยายามหาไม้พับแล้วก็ sprint หนีนะครับ เพราะอย่างที่บอกนะ Hunter ใส่ skill เนี่ยจะไม่ค่อยชอบพวกฉีกระยะนะครับ ตรงนี้ที่ไม่ข้ามหน้าต่างไปเนี่ยเพราะผมจะเก็บ perk ข้ามไวเอาไว้ให้ไม้ด้านหน้านี่นะครับ ก็ถ้าเราเอา perk sprint มาเนี่ยก็อย่าลืมมองดู cooldown ของมันด้วยนะครับผมซ้ายบนเลยนะ แล้วก็เหมือนเดิมนะครับผมข้ามไม้แล้วก็ sprint หนีออกจาก skill ของ Hunter นะ พอใช้ sprint ไม้เสร็จ sprint หน้าต่างของเราก็กลับมา cooldown พอดีนะครับ ตอนนี้ก็พยายามหาหน้าต่างเพื่อจะใช้ sprint หน้าต่างนะครับ แต่หมึกก็เสกหนวดดักไว้นะ และตรงนี้มองหลังนิดนึงนะครับเขาก็วิ่งอ้อมนะฮะ เพราะนั้นเราจะไม่ข้ามไปนะครับผมอย่าลืมมองหลังกันด้วยนะ และหมึกก็ง้างตีมาแต่ผมก็สามารถข้ามหน้าต่างแล้วก็ sprint หนีออกมาได้นะครับผมรอดไปแบบบุดหวิดเลยนะ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งข้อดีของ perk Sprint นะครับ เพราะ cooldown มันเนี่ยจะไวกว่า Flywheel นะ เราก็ใช้ได้หลายครั้งต่อหนึ่งการจุกนะครับ ตรงนี้ก็พยายามอยู่ห่างๆจากหนวดหมึกนะครับ แต่เหมือนจะห่างจากจุดเกินไป แล้วหมึกก็ง้างตีมาตีเราได้นะครับ แต่เราก็ยังไม่ล้มนะครับ ด้วยความที่ว่าเราเป็นเอดา3แผลนะ และตรงนี้หมึกก็ยังไม่พังไม้นะครับ เราก็เลยทำการ sprint ไม้แล้วก็หนีออกมาได้นะครับ พอเห็นว่าหมึกอ้อมและได้โอกาสวิ่งเนี่ยผมก็วิ่งยาวมาที่บ้านริมทันทีเลยนะครับจนตรงนี้นะครับมีกันจิมาช่วยป่วนหมึกนะครับและหมึกก็เปลี่ยนเป้านะครับจากผมไปเป็นอีกคนหนึ่งนะและสุดท้ายเกมนี้ก็จุด4และออก3กันมาได้นะครับ ส่วนตัวแพ้ทางเนี่ยจริงๆพวกที่มี skill ทำ damage อันนั้นก็เอด้าไม่ค่อยชอบเหมือนกันนะครับแต่ว่ามันมีเยอะมากนะเลยไม่ขอเอามาทั้งหมดนะครับอีกอย่างพวกนั้นเนี่ยยังสามารถใช้ skill play หรือว่าการจูพอที่จะแก้ได้นะครับแต่พวกหลักๆที่ผมเอามานี่ก็คือพวกที่ผมรู้สึกว่าเมื่อเจอแล้วเนี่ยเล่นยากมากๆเลยนะครับเอาโจเซฟก่อนนะครับถ้าหากเอดาโดนตีล้มในโลกภาพถ่ายและโดนเอาไปนั่งเก้าอี้เนี่ยเวลาที่มิติประกบกันนะครับแล้วเอดาล้มลงไปและลุกขึ้นมาเนี่ยเอดาก็จะเสียเลือดสำรองไปแบบฟรีๆเลยนะครับแถมโจเซฟเนี่ยการตีปกติของเขาก็เป็น 75 เป็นทุนเดิมอยู่แล้วนะเพราะฉะนั้นเขาตีเอดาแค่2ทีเนี่ยเอดาก็ล้มลงนอนไปกับพื้นแล้วนะครับเลือดสำรองเนี่ยไม่ช่วยนะส่วนแกะฮาราบาลูและก็โอเปร่าเนี่ยก็ไม่ต้องสาธยายให้มากความนะครับง่ายๆก็คือเป็นตัวละครที่ไล่เก่งโคตรๆเลยนะครับขนาดตัวละครจุกบางตัวเนี่ยยังเอาพวกนี้ไม่อยู่เลยนะครับเพราะฉะนั้นเอดาที่ไม่มี skill หนีเนี่ยรับรองไม่รอดแน่นอนนะครับถ้าโดนเจอตัวนะถึงจำเป็นที่จะต้องตี3รอบแต่3รอบสำหรับฮันพวกนั้นเนี่ยไม่ใช่เรื่องยากเท่าไหร่นะครับส่วนโพลันก็ถ้าโดนโพลันฝากเข็ม2เข็มเนี่ยโพลันตีทีเดียวเราก็จะล้มไปเลยนะครับผมถึงมีเลือดสำรองเนี่ยก็ไม่ช่วยเหมือนกันนะและเดิมทีโพลันก็เป็นตัวละครสายไล่อยู่แล้วนะยิ่งเอดาที่ไม่มี skill หนีเนี่ยบอกเลยว่ารอดยากนะครับส่วน perk เนี่ยแน่นอนว่าก็ต้องเป็น perk สายเอาตัวรอดนะจะ Broken Window หรือว่า Flywheel Effect เนี่ยก็ได้หมดเลยนะครับเอาตามที่ตัวเองถนัดนะแต่ผมแอบชอบที่จะใช้ Broken Window หรือว่า Sprint มากกว่านะเพราะ cooldown มันไวนะครับและนี่ก็จะเป็นเนื้อหาทั้งหมดของคลิปวิดีโอนี้นะครับหากคุณชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe ให้กับช่องผมด้วยนะครับจะเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปมากๆเลยนะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันคลิปหน้านะสวัสดีครับ